สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับตอนช่วงเอ่อบ่ายๆนะครับผม เอ่อวันที่สิบสี่นะครับมกรานะครับก็ได้มีลูกค้านะครับเอ่อจากจังหวัด อำนาจเจริญนะครับ ได้มาซื้อหางรถไถนานะครับเป็นหาง อ๋อรถมานะครับ เป็นหางบิ๊กจิ๋วนะครับบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับผม นี่นะครับ หัวแดงหางขาวนะครับบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ รุ่นนี้ก็ มีคาดมีคาดไถแถมให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นสาม สามเกียร์นะครับสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับ จิ๋วแปดแปดนะครับ วงล้อก็ประมาณ ยี่สิบแปดนิ้วนะครับ เล็บล้อก็สามนิ้วประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้ครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับเอ้ยรถไถนาเดินตามนะครับ ลูกค้ามารับเองนะครับถึงหน้าร้านนะครับ นี่ร้านเราก็นี่ครับป้ายสีฟ้าๆนี่ครับ นี่ครับ ร้านกงจักรการเกษตรนะครับ สยามคูโบต้านะครับป้ายสีฟ้าๆนี่ครับเนี่ย แต่สินค้าเรามีเยอะนะครับเก็บไว้ที่โกดังนะครับ ถ้าลูกค้า สนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือสั่งจองเข้ามาได้ครับ เอ่อ เราไปส่งให้ถึงถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับ แล้วก็มารับเองก็ได้นะครับ ก็สามารถโทรสั่งจองหรือสอบถามได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ เอ่อศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้า ศูนย์ เอ่อแปดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หกเก้าห้าห้านะครับ นี่ครับ ยังไงก็นี่ครับก็แถมน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับนี่ครับลูก ลูกน้องครับเอาน้ำมันเกียร์มาให้นะครับสองกระปุกนะครับ
เดี๋ยว ทุกครั้งจะมาเอาเครื่องนะครับอย่าลืมเติมตรงนี้ด้วย
นะ อ่า นี่ครับน้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์อย่าลืมเติมทุกครั้งนะครับร้านจะแถมไปด้วยครับ
สินค้าก็ ห่อมาให้อย่างดีนะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆครับมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ